I'll chase your taillight. I'll be under your skin, letting you go for a while. Then I'm taking you in. With fists like diamonds, a glimmer and punch.
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมพาไปล่าปลาแซลมอนกันนะ พอดีว่าคนที่บ้านผมนะเขาอยากกินปลาแซลมอนดองซีอิ๊วเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงกันไปดูกันเลยบ๊ายบาย
เราต้องซื้ออะไรบ้าง
เอามะนาวพริก
อันนี้เอาไปทำน้ำจิ้มเนาะ
ใช่ ทำน้ำจิ้ม
หาวัตถุดิบกันจ้า
กระเทียม เอาแค่นี้พอน้ำจิ้มทำแค่ถ้วยเดียว งั้นเนี่ยเอาขวดเล็กเลยไหมน้ำมะนาวขวดเล็ก
อืม
ซีน้ำมะนาวอีกขวด เราทำน้ำจิ้มแบบเยอะๆไปเลยไหมเก็บนั่นเก็บได้ไม่นานอยู่ดีเนาะ
ทุกทีเราก็กินไม่ทัน น้ำจิ้มมีเคล็ดลับไหม
นี่แล้วก็ซื้อผักชีเคล็ดลับของผมคือกระเทียมเท่ากับพริก สูตรที่ดีที่สุดคือกระเทียมเท่ากับพริก
ปริมาณ อืม
สาหร่ายจะมีหรือเปล่า
อยู่ที่แซลมอนกันจ้า แล้วก็จะซื้อแบบไม่เยอะมากเนาะ
ไม่ต้องเยอะมาก
เอาชิ้นไหนดี
เอาชิ้นนี้ นี่
มันต้องเป็นส่วนประมาณไหนถึงจะอร่อย
ตรงนี้ก็คือกลางตัวเนื้อเยอะๆอ่ะส่วนที่มันเนื้อเยอะๆอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดึงดึงพวกไอ้นี่ออก
อืม ก้าง
มีก้างอยู่ เนี่ยเป็นสดน่ะ
อืม
ของแมคโครเขาจะบอกวันที่เห็นไหมควรบริโภคก่อนวันที่เท่าไหร่
อืมอ่ะ ประมาณครึ่งโลปะ ไม่ถึงอืม
ใช่เกือบเกือบครึ่งโลสี่ขีดกว่า
เราจะเอากุ้งไปเสริมทับด้วยค่ะ
เอาไซส์
ไซส์ไหนอะมันใหญ่อยู่นะเนี่ย
กุ้งขาวในตะข่ายอันนี้มัน เนี่ยครึ่งโลครึ่งโล
ไม่ไซส์ใหญ่ไปไหมที่เหมาะจะกินกับอันเนี้ย
มันมัน
ต้องหั่นเอาหั่นเอา
ถามว่าใหญ่มันใหญ่ใหญ่
นี่ อันนี้ก็ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เหลือพวกสาหร่าย ใช่ปะ ที่ต้องซื้อสาหร่าย
ใช่
สาหร่ายห่อ ตัวน้ำดองแล้วก็มีอยู่ที่เราที่บ้านใช่ปะมีอยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวเราไปทำที่บ้าน
ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ไปหาสาหร่ายกัน
It's like diamonds, a glimmer and punch.
ตอนนี้นะครับเราขาดแค่สาหร่ายที่จะมาห่อเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปมองหาที่เซเว่นนะครับผม
เพราะว่าที่นี่เหมือนจะเป็นแต่แผ่นใหญ่ๆที่เป็นแบบไว้ห่อข้าว
ใช่แผ่นใหญ่ต้องต้องตัดต้องเอาไปตัด
อืม เราอยากได้ที่ไว้กินห่อคำเล็กๆ
อุ้ยซื้อข้าวตังไปกินดีกว่า
โอ้ย อีกแล้ว
ข้าวตังหมูหยองหมูแผ่น
อืม
ครับก็หลังจากกลับมาจากแมคโครครับก็ผมก็มาเตรียมวัตถุดิบประมาณนี้ เราจะเริ่มจากการทำน้ำดองนะครับแล้วก็พอน้ำดองจะรอ ให้มันเย็นตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะนานนิดนึง ครับแล้วก็มีแซลมอนมีอะไรเดี๋ยวผมจะนั่งแล่ทำแซลมอนทำอะไรจะ part นี้จะแยกเป็นสามส่วนครับก็คือน้ำดอง แล้วก็ปลา น้ำจิ้มนะครับสามอย่างที่ออกไปข้างนอกมาก็หาสาหร่ายยากมาก ก็เพิ่งได้มา เป็นสาหร่ายของ เถ้าแก่น้อยนี่เป็นแบบนี้ปกติผมจะกินเป็นของพวกมาชิตะของอะไรนะที่มันเป็นซองแบบ อันนี้เราก็จะมี
ห่อเล็กๆเนาะ
เป็นห่อเล็กอะครับ
แต่อันนี้หาไม่ได้ก็เอาอันนี้มาก่อนแทนกันได้อยู่
ใช่ใช่
วันนี้วัตถุดิบที่เราใช้ก็มีประมาณนี้ค่ะ
ก็เป็น มิรินก็คือเป็น เหล้าเหมือนเหล้าญี่ปุ่นเหรอซีอิ๊วหรืออะไรไม่ใช่เขาเรียกว่าน้ำส้มสายชู
อืม
ที่มีแอลกอฮอล์นะครับมิรินแล้วก็อันนี้จะเป็นคิคุแมนเป็นแบบ soy sauce แบบเข้มข้นก็คือเป็นโชยุแบบเข้มข้นนะอันนี้มันจะไปจิ้มพวกซาชิมิจิ้มอะไรไม่ค่อยได้มันจะแบบเข้มข้น
อันนี้ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม หอมใช่ไหม
ไม่ได้แล้วก็งา
งาขาว
งาขาวเดี๋ยวผมจะคั่วก่อนนะให้หอมเลย น้ำตาลแล้วก็อันนี้เป็น ไอ ปลาโอครับปลาโอขูด ผมใช้เป็นส่วนท้องนะ นี่
ซื้อซื้อได้ที่ไหนอันเนี้ย
อันนี้ผมซื้อจาก แม็กแวลู
น่าจะแม็กแวลูเนาะ
แล้วก็เป็น part ของน้ำจิ้มก็พริกกระเทียมรากผักชี มะนาวแค่นี้ครับหลักๆประมาณนี้ก็ทำเป็นเป็นซีฟู้ดแล้วกันง่ายๆทำเป็นซีฟู้ดเดี๋ยวผมจะปั่นเลยน้ำจิ้มครับ แล้วก็ปลาเดี๋ยวผมก็แล่ปลาแล่อะไรแต่ผมจะเตรียมส่วนของของซอสก่อนครับ ซอสที่เอาไว้ดองซีอิ๊วอะซีอิ๊วดองเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับก็ขั้นแรกผมจะเอาน้ำแช่ปลาโออะ แช่เพื่อเอาน้ำซุปมัน น้ำเปล่านะครับในนี้ เหมือนเดิมครับบ้านเราไม่ต้องสั่งแก๊สแล้วครับปัจจุบันปิกนิกอย่างเดียว Camping อย่างเดียว ผมต้มน้ำผมจะไม่เอาเดือดนะผมเอาอุ่นๆพอแล้วผมจะแช่คือผมไปดูพวกคนญี่ปุ่นเขาทำนะเขาจะไม่คน ปลาโอเลยแม้แต่นิดเดียวจะไม่คนเขาจะเอาน้ำอุ่นๆแล้วเขาก็แช่ไว้แล้วก็รอนะครับแล้วเราก็ค่อยมากรองออกโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ก็ได้เป็นน้ำที่ต้ม ผมต้มแค่อุ่นๆนะครับไม่ได้ต้มแบบ ร้อนเนาะอุ่นๆพอเนี่ยพอจับได้จับได้อยู่ ก็จะเอาปลาโอ ใส่ไป
เยอะไหมประมาณ
เออจะกะเป็นนั่นไม่ก็ผมก็จะกะประมาณเนี้ยเนี่ย หนึ่งขยุมแล้วกัน ผมให้เป็นหนึ่งหนึ่งขยุมแล้วกัน เนี่ย แล้วเราห้ามคนนะเราปล่อยไว้อย่างนี้เลยแช่ไว้เลย จนกว่าทุกอย่างเราจะเสร็จอะครับแล้วเราค่อยมายุ่งกับมันอีกทีนึง ระหว่างรอก็เดี๋ยวเรามาคั่วไอ้นี่ครับ งาขาว ต้องคั่วนะงาขาวได้หอมแบบนั่นเลยนะ เยอะไปไหมเนี่ย น่าจะพอนะ
ใช้ไม่เยอะมากเนาะ
นี่ ไม่เยอะมาก เอาแค่พอแบบตอนเราดองใส่มันจะแบบ กลิ่นอ้วนๆเฉยๆแล้วกลิ่นแบบกำลังแบบเนี่ยอ้วนๆนั่นเฉยๆ ขั้นตอนนี้ห้ามพลาดนะ ห้ามเผลอนะ
ไม่งั้นมันจะไหม้เหรอ
มันจะไหม้เลย
เอาแค่พอดีพอดีใช่ไหม
ให้พอหอมๆ
เพราะงาจะช่วยให้แบบน้ำดองหอมขึ้นเยอะเลยใช่ปะคะ
ใช่ หอมขาดไม่ได้อะเอาง่ายๆถ้ากินอยากให้อร่อยก็คือขาดไม่ได้
อืม
นะกลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นไหม้อะเริ่มมาละ
กลิ่นงา <laughs>
เราต้องอย่าหยุดเลยนะ ถ้าหยุดปุ๊บ หยุดปุ๊บไปเลยนะ สีเริ่มเปลี่ยนเห็นไหม จากขาวจั๊วๆมันก็จะเริ่มเหลืองๆ น้ำตาลน้ำตาล คือห้ามหยุดคนเลยนะ จนกว่ามันจะ จนกว่าเราจะออกจากตรงเนี้ย เราต้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่คือผมไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ แต่ผมแบบทำอย่างนี้ประจำเลย จริงๆนี่กลิ่นงา นี่ก็เหมือนกลิ่นข้าวคั่วนะ วันไหนเราลองข้าวคั่วใส่ลงไป
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวเรามาซับให้มันแห้งๆนะฮะ มันจะได้หั่นง่ายแห้งๆเลยนะ มันยิ่งแห้งเท่าไหร่มันยิ่งดี แห้งๆเลย แต่ชู่ใช้หนังหนาๆเนี่ย
ซับมันซับซับน้ำมันอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็มาเลาะหนังออกกันใช่ปะ
ใช่ เราลองเอา เด้งๆเลยนะ บางคนล้อหนังแบบจะมีนี่นะ แบบเทคนิคของแต่ละคนนะ
อันนี้ก็เลาะก้างออกใช่ปะ
ดึงดึง
ใช้แหนบทั่วไปเลยเนาะ
ให้มันแข็งแข็งหน่อยอะ บางอันดึงไม่ออก เดี๋ยวเราจะเอาหนังออกนะ เขียงก็ลื่นแท้เนาะ อืม นี่ หนัง
อืมน่าเอาไปทอด กินกรอบๆเลยเนาะ
ใช่ ทุกครั้งที่ที่แล่ชิ้นส่วนออกมานะ ถ้าเป็นผมมาคือ ด้วยความที่เขาเป็นปลาแบบ มันเขาเยอะอะ เนี่ย แค่แล่หนังนะ ดูดิ มันมันจะเยอะมากเลย แล้วมันจะติดไปหมดอ่ะ ในปากมันจะติดไปหมดเลย พยายามหมั่นเช็ดให้แห้งตลอดครับ อืม ทำนี่จะแบ่งเป็น ผมจะแบ่งเป็น คัดตามนี้เลยนะ นี่ คือถ้าเราทำกินเองมัน จริงๆถ้าอยากได้ได้ชิ้นใหญ่แต่ว่าถ้ากินชิ้นใหญ่มากๆมันก็แบบมันห่อไม่ได้
ก็จะหั่นแบบชิ้นพอดีคำหน่อยเนาะ
อืม
จะได้เวลาห่อมันจะได้พอดีพอดี
มีดไม่ค่อยคมของเขียงก็เล็ก
อืม
คือของทุกอย่างที่ผมใช้นี่คือของแคมป์หมดเลยนะครับ
ยังไม่ได้ซื้อมีดใหม่
อืม ไม่ไม่ค่อยสวยเลย
ส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่น่ากินเป็นซาชิมิมากเลย <laughs> ไซส์เนี้ย
อืม ก็เดี๋ยวใส่เป็น ซอสเข้มข้นนะครับ
ใส่ประมาณไหน
ก็ จริงๆมันก็ ผมไม่รู้ปริมาณนะผมก็กะเอาตามความเคยชินผมนะ
ประมาณไหนเดี๋ยวยกดู
ส่วนใหญ่จะชิมเอาอ่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะมากนะ ประมาณก้นก้นหม้อ
ใช่อันนี้มันเป็นแบบเข้มข้นมากแต่ถ้าเกิดว่า
อืม ต้องค่อยๆทำเนาะ
เพื่อน
แล้วค่อยชิมเรื่อยๆใช่ปะ
ๆใช่ถ้าเพื่อนๆใช้แบบแบบที่ แบบ เป็นโชยุธรรมดาที่ไม่ได้แบบแบบเข้มข้นอ่ะ อันนั้นอ่ะ
ก็อาจจะไม่ต้องเยอะขนาดนี้
อาจจะไม่ต้องเยอะอาจจะต้องเยอะกว่านี้
อืม
แล้วก็ น้ำตาลเหมือนใส่ตัดนิดนึงครับก็ อ่าหนึ่งนะหนึ่งถ้วยตวงเหรอเนี่ยประมาณเนี้ย
หนึ่งช้อน
อ่า
ช้อนน้อย
ช้อนน้อยๆใส่ไหมครับ ต่อไปผมจะใส่มิรินนะสุดท้ายเลยมิรินผมจะใส่สุดท้ายเลย มิรินก็คือ สมมติสมมติว่าโชยุเข้มข้น ประมาณสามช้อนใช่ไหม ผมก็จะใส่มิรินแค่ช้อนเดียวแบบสามต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยใส่
กะเอาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่กะเอาแต่แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาทำ เขาทำกันก็จะประมาณสามต่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตั้งไฟ ไฟอ่อนๆนะครับอย่าไฟแรงนะไฟแรงมันจะไหม้ ก็เดี๋ยวเราก็ตั้งเปิดไฟไฟอ่อนๆนะ
ตั้งไฟไว้นานไหมคะ
ไฟอ่อนๆเนี่ยเริ่มได้แล้วก็คือเอาอันนี้เลยนะครับที่ที่เราเตรียมไว้นะ
ที่เป็น น้ำซุปปลาโอใช่ไหม
ใช่ใช่
กรอง อ๋อ อืมกลิ่นมาแล้วอ่ะ
โอเค ขออนุญาตคนหน่อยนะอาจจะเสียวฟันเสียอะไรนะเพราะว่ามันถ้าไม่คนมันไหม้ก้นนะ มันมีน้ำตาลอยู่ครับมันจะไหม้ก้น เดี๋ยวเราหั่นหยาบๆอันเนี้ยทำจิ้ม
อืม ไม่ต้องสวยมากใช่ไหม
เดี๋ยวปั่น
อืม
นี่เครื่องจิ๋ว เราไปแคมป์เราจะพกตัวนี้ไป
อันนี้เอาไว้ใส่ตอนดองใช่ไหมเอาแบบสวยๆก็มีกระเทียมที่หั่นเป็น
ใช่ แว่น
เป็นแว่นๆ แล้วก็พริกนิดหน่อยค่ะ พอให้มันหอมๆใช่ปะอยู่ในน้ำดอง
อืม ใช่
ให้มันมีกลิ่นพริกนิดนึง ปริมาณกระเทียมเขาเท่ากับพริกเหรอ
ใช่
กะเอาเลยใช่ไหมเป็นกำเหมือนอารมณ์แบบกำหนึ่งเนี่ยเหรอ
ถ้าจะชั่งก็ได้ถ้าจะชั่งก็น้ำหนักกระเทียมเท่าไหร่ก็น้ำหนักพริกก็เท่านั้นอะ
อืม อืม
จำมาจากแม่นะแม่ทำแน่
อืม แม่ทำอร่อยไหม
ก็กินได้ พอได้ถ่ายอยู่
แล้วแม่กับพี่ใครทำอร่อยกว่ากัน
พี่อยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวแม่ดูแม่เสียใจนะ
อืม นี่เป็นรากผักชีนะครับผมก็ล้างทำความสะอาดมาแล้ว เอ่อส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่รากนะแต่ผมจะใช้ใบด้วยผมต้องการให้สีมันเขียวๆมากๆครับ ผมเลยจะใช้ใบด้วยนะ
ก็ประมาณกำน้อยๆ ไม่เยอะมากใช่ปะ
ใช่ อย่างที่บอกประมาณหนึ่งในสามของของที่เราจะใช้ทั้งหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะปั่นรวมกัน
ใช่
ใส่มะนาวทีหลัง ถูกปะ
ใช่
หลังจากนี้ก็ปรุงตามชอบแล้วเนอะ
ตามตามใครของใครของมันแล้วจะชอบแบบไหน
เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเค็มหวานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่น้ำจิ้มผมผมจะเผ็ดนำแล้วก็ตามหวาน เปรี้ยวเค็มจะน้อยสุดเพราะว่า ด้วยตัวน้ำดองอ่ะมันเค็มอ่ะ มันมีความเค็มในตัวมันอยู่แล้ว เราก็จะไม่เค็มมาก แล้วแต่นะถ้าจิ้มเป็นซีฟู้ดจิ้มเป็นกุ้งก็จะเอา เค็มเค็มนำแล้วค่อยหวานแล้วค่อยเปรี้ยวเปรี้ยวสุดท้ายเลย มันก็จะดูอ่อนแอหน่อยนะครับตอนแรกมันจะแบบดูโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยฉันเหนื่อยจังเลยอย่างนี้ก่อน แล้วแป๊บนึงเวลามันเริ่ม
มันแน่นไง
เริ่มคลายตัวได้แล้วมันจะ ลื่นเลย
เริ่มเริ่มละเอียดก็จะ
ใช่สู้สู้
มีพื้น อันนี้เราก็ซื้อจาก Shopee เนาะ ไม่กี่บาทเองปะ
ใช่ สี่สิบเก้าบาท
ใช่เหรอ
ใช่
เราก็ใช้มานานแล้วนะ ก็ทนอยู่นะ ชาร์จเอาใช่ไหมคะ
ใช่
คราวนี้น้ำจิ้มก็ใส่แบบมะนาวตามชอบแล้วเนอะว่าใครชอบรสประมาณไหนใช่ปะ
ใช่ใช่ปรุงปรุงได้ตามชอบเลย
อืม เติมน้ำตาลเติมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แบบน้ำปลา
ใช่ ปกติอะแหละน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำปลามะนาว
เฮ้ย ปกติใส่วาซาบิด้วยปะ
ใช่
ถ้าทำเป็นแบบว่า
ถ้าทำเป็น
แซลมอนดองคราวที่แล้วก็ใส่วาซาบิ
ใช่วาซาบิ
ก็จะเผ็ดแสบๆขึ้นมาอีก
ใช่ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม แต่รอบนี้เราไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ที่ผมใส่ถ้าน้ำจิ้มกินกับ กินกับเพื่อนนะนะถ้าเป็นแบบกินกับเพื่อนขี้เหล้าผมใส่เหล้าด้วยน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
ใส่เหล้าเข้าไปสักสองสามช้อนหรือว่าตะบะสองฝาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันแบบ ดึงรสชาติหน่อย
อืม สีสวยมาก ข้นมาก
อืม
พวกเราชอบกินแบบน้ำจิ้มที่แบบข้นๆหน่อยเนาะ
ที่มีเนื้อ
อืม ส่วนใหญ่แบบไปกินตามร้านก็จะได้แบบเป็นน้ำๆเลย
อืม นี่ครับก็เป็นแซลมอนที่แล่ไว้เนาะผมแช่ตู้เย็นไว้
อืม
แล้วก็จะมีกุ้ง กุ้ง
กุ้งประมาณไม่ถึง ครึ่งหนึ่งอะที่ซื้อมา
ใช่
แซลมอนก็เหลืออีกส่วนหนึ่งที่ซื้อมาแต่แบ่งไว้กินทีหลังนะคะ
ครับก็เนี่ยอันนี้ก็คือผมดองดองด้วยกันเลยเนาะ
กุ้งเราก็ ผ่าหลังแกะ ขี้มันออก
ใช่แล้วก็
แล้วก็เอาหางออกด้วย
ใช่เพราะเราดองเราไม่ได้กินหางเนาะอันนี้ก็เป็นกระเทียม
อืม
กับพริก
แล้วก็อันนี้น้ำดองที่แบบเย็นแล้วใช่ไหมคะที่เราพักเอาไว้
ใช่เย็นแล้ว
แล้วก็มาดองกัน
ต้องเย็นเลยนะแบบห้ามนั่นเลยเย็นเจี๊ยบเลยอะ
อืม
So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away?
แล้วเดี๋ยวเราก็ดองแช่ตู้เย็นเหรอคะ
ใช่
เอาไว้ประมาณกี่
สี่ถึงหกชั่วโมงอย่างน้อย
สี่ถึงหกชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่ง
ก็ได้กินประมาณนี่แหละ
ทุ่มสองทุ่ม
They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark.
อันนี้ก็ตอนนี้เป็นประมาณกี่โมงละ
สองทุ่มอะพี่ว่าสองทุ่มอ่ะ
ก็น่าจะได้กินแล้วเนอะก็จะเอาที่เราดองไว้ออกมานะคะ นี่ว้าวอืมว้าวแซลมอนกับกุ้งดองค่ะ ที่เราดองกันไว้ประมาณสี่ชั่วโมงเนาะ
อืมสีสวยไหม
อืมดีมาก หอมมาก ลองชิมเลยไหม
ไม่ต้องลองชิมมากินจริงเลยแหละ
หิว อันนี้เราก็ใช้ข้าวหอมมะลิค่ะ <laughs> พอดีข้าวญี่ปุ่นเราหมด ใช้ข้าวหอมมะลินี่แหละ จัดไป
อืมเต็มเต็ม
ลงตัวไหม หอมหวานไหม
perfect กุ้งใหญ่ไปนะ
หั่นไหมหรือว่าไง
ขอสู้กับกุ้งแล้วกัน
ชิ้นใหญ่มากสะใจเลยอะ <laughs> ทุกคนไปทำตามกันได้นะคะ อร่อยจริง
อร่อยหอม
หอมมาก สาหร่ายผ่านไหม
สาหร่ายค่อนข้างเค็มไปนิดนึงปกติเราใช้ในในในน้ำมันไม่ได้ในเกลือ
อืม ที่เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นห่อเล็กๆสีเขียวๆเนาะ
อืม มากินกันก่อน
แล้ว อืม แซลมอนเป็นไง
ดีหมดทุกอย่าง
อืม สดมาก
perfect
จ้า
ก็กินกันอิ่มเต็มที่เลยนะครับ ผมก็แน่นท้องมากๆแล้วอิ่มสุดๆเลย ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ไม่ได้ทำยากครับ ก็เตรียมไปแคมป์ไปอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ทุกคนแบบหมักตอนก่อนจะออกจากบ้านก็ได้เนาะ
ใช่
ดองไว้อะ
ดองไว้ก่อนออกจากบ้านก็ได้กินพอดี
อืม
ก็เป็นเมนูที่แบบกินเพลิน
แนะนำ
แนะนำเลยครับ อันนี้ไปทำกันแบบ
กินกับเพื่อน
อืม กินกับเพื่อนๆกินกับอะไร กินกับเครื่องดื่มเย็นๆ อร่อย
ๆแซ่บหลาย
ลากันไปก่อนครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำเมนูอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ได้ถ้าผมผมทำไม่ได้ผมก็จะไปหาวิธีทำมาให้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับกด
I'm a spend spend.
ก็ก่อนไปก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
I'm a baller, take a deep breath.
Go Again Camping ครับ กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย
I'm a shark, you seven days a week, I be up all night, day and night, day, day and night. I'm a spend spend. I'm a baller, take a deep breath. I'm a shark, you seven days a week, I be up all night, day and night, day, day and night.
My life's dope. I wear fancy clothes. I'm a hella woke. I got hella.